นะครับสวัสดีครับพี่ๆนะคลิปนี้ทำมาเพื่อพิจารณาในการเคาะนะครับเหรียญไตรมาสนะครับหลวงปู่ตื้อ อจรธมฺโมปีหนึ่งเจ็ดหรือเหรียญมะละกอนั่นเองนะ อ่าสภาพนะครับยังคมอยู่นะครับกระไหลนะครับโดนความชื้นนะ อ่า กระไหลเต็มเต็มสวยๆหลักหมื่นกว่านะพี่ๆหมื่นกว่านะพี่ไปถามเขาดูนะเหรียญสวยๆใช่ที่ผมพูดหรือเปล่านะอ่ะด้านหลังนะครับ สวยๆนะอ่าคมๆนะครับคมๆตัวหนังสือไม่ล้มนะครับลายตะข่ายฝาบาทนะครับกาน้ำไม่ สึกไม่หลอนะอ่านะครับพระแท้นะครับอ่าจุดสี่นาฬิกานะครับ แลดูเขานะครับเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับที่ผมชี้ชี้เนี่ยนะครับตัวตัดตัวแท้นะ อ่าใครจะเช่าส่องดีๆนะครับอ่าบางทีก็มีการตะไบขึ้นมานะอันนี้ต้องแลดูเป็นธรรมชาตินะครับของแท้นะ อ่าซีกหนึ่งนะครับผมจะบอกเสมอนะครับเกือบทุกรุ่นรุ่นนะตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าขึ้นไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงเลนให้ดูนะเหรียญนี้สวยนะครับ อ่าสวย อ่าผมสายวัดดวงอยู่แล้วนะครับ เช่ามาแพงนะครับอยู่ที่ที่พี่กำหนดนะครับหรือว่าจะช่วยน้องก็ได้นะอ่ะดูกันก่อนนะตัวตัดตัวแท้นะครับซีกหนึ่งจะเรียบอีกซีกซีกหนึ่งจะหยาบจะไม่ใช่เป็นการตัดครั้งเดียวนะแล้วก็บนสิบสองนาฬิกาจะมีนะครับรอยขีด นะครับเกิดจากตัวตัดนะสิบสองนาฬิกาก็คือบนห่วงนะครับอันนี้ผมจะไปเร็วนะ อ่าแล้วก็นะครับหกนาฬิกาจะมีรอยนะครับขั้นบันไดเกิดจากตัวตัดนะครับอ่ะตามนี้พระแท้นะพี่ผมประกัน ตลอดชีพนะครับฝันร้ายว่าเก๊นะครับเอามาคืนเต็มจำนวนนะลายฝาบาทพี่ดูนะ การดูพระให้เป็นว่าพระ สึกไหมใช้มาไหมนะครับดูแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ตะข่ายครบนะครับกาน้ำครบนะครับอ่ากระไหลนะครับ โดนความชื้นนะพี่ๆโดนความชื้นนะ เป็นพระผิวหิ้งโดนความชื้นนะครับอ่าตัวหนังสือไม่ล้มนะครับ ไม่ล้มไม่สึกนะ ไม่ล้มไม่สึกกระไหลทองเต็มๆอย่างที่บอกนะครับเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะครับพระยังมีความคมนะพี่ๆตัวจริงสวยกว่าในภาพนะครับอันนี้ผมลงเลนให้ดูนะ อ่าลงเลนให้ดูนะนะครับ อ่าจะเหนือกว่ามะละกอลมดำอยู่นะครับกระไหลทองนะอ่ะพระสวยนะ คมคม พระสวยคมคมกระไหล โดนความชื้นผิวหิ้งนะครับอ่ามีคราบฝุ่นจับอยู่นะครับ อ่า กระไหลบางจุดก็ยังสวยอยู่นะครับอ่าผิวเดิมนะอ่ะตามนี้ครับพี่พระท่านเลือกเจ้าของนะ โค้ดรอๆนะครับสวยๆเลยนะ อ่านะครับผมเช่ามาแพงนะครับอ่าแต่อย่างว่านะครับสายวัดดวงนะครับอยู่ที่พี่ๆกำหนดเองนะ อ่าเหรียญกระไหลเต็มๆราคาเป็นหมื่นนะพี่อ่ะตามนี้ครับให้พระท่านเลือกเจ้าของผมซูมให้ดูเลยนะ นะครับสภาพเป็นยังไงพิจารณาชอบแล้วก็ใส่นะครับไม่ขี้เหร่นะนะครับเรื่องความคมเนี่ยนะครับอ่ะตามนี้ครับสำหรับพี่ๆที่นะครับไม่มีงบที่จะเช่าหลักหมื่นก็นี่แหละครับตัวเลือกนะ อ่าผมแนะนำพระวิธีดูพระแท้ไปด้วยนะนะครับ หวังว่านะครับพี่ๆที่ยังดูไม่เป็นนะ จะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับอ่าตามนี้นะครับ